สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิวใน TikTok กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm-th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย ในตัวเว็บ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok นะคะ กดกันไปได้เลยนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นบริการที่ แนะนำที่รวดเร็วที่สุดเลยนะคะ ในบริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ที่เป็นบริการที่รวดเร็วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะ ก็จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ จะเป็นตัว 50 เลือกเป็น 5077 ตรงนี้แล้วกันนะคะ โทษทีนะคะ เลือกเป็นบริการ 5007 ตรงนี้นะคะ เป็นเพิ่มยอดวิววิดีโอนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของเรื่องเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ การรับประกันความเร็วคุณภาพที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกออกมาได้เลย จากโพสต์ที่การจะใช้บริการ ขอเป็นโพสต์ที่ 2 ตัวนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 6,212 นะคะ กดกันไปด้านในนะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลยนะคะ จำนวนนะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่กันไป 1,000 นะคะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายละเอียดของเรื่องของเพื่อนเอง ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหากันนะคะ ไม่ว่าจะเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขด้านหน้าตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ หน้าการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อ ค่าใช้จ่าย และตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5%กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดวิว TikTok ก็ขึ้นกันไปแล้วขึ้นไวมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm-th กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ